วัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่อง Lekker 32 นะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ความรู้ในเรื่องการทำคลิปสอนออนไลน์นะครับ สามารถทำโดยใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ โดยเป็นคลิปสอนออนไลน์ในแบบที่เป็นบรรยาย powerpoint และเวลาเราบรรยาย powerpoint ก็จะมีรูปเราอยู่ตรงมุมด้วย ก็คือเป็นหน้าเราขึ้นมา ก็คือแบบว่าให้คนรู้ว่าเนี่ยเรากำลังสอนอยู่ เราเป็นผู้สอนอยู่ในขณะนี้ เป็นผู้บรรยายอยู่ในขณะนี้นะครับ อ่าก็หลายๆคนอาจจะรู้แล้วแต่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันทำกันยังไงนะครับไปเลยเอาละครับ ก็มาที่โทรศัพท์มือถือนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราไปที่ Play Store ครับ แล้วก็ไป search คำนี้ครับ Screen Recorder นะครับอ่าเราเจอคำนี้แล้วนะครับ Screen Recorder ก็ search ไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาโหลดโปรแกรมเพื่อที่จะใช้ในการบันทึกนะครับอ่าซึ่งมันก็จะขึ้นมาหลายตัวนะครับ แต่ตัวที่เราจะใช้นะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะ ตัวด้านล่างนะครับนี่ ที่มันเขียนว่า Screen Recorder Record with Face นี่ตรงนี้ กดเข้าไปดูนะครับ นี่เขาบอกว่า Screen Recorder Record with Face Cam and Audio อ่าตัวนี้เลยนะครับ เราเข้าไปที่ตัวนี้นะครับ กดติดตั้งก่อนนะครับลำดับแรกอ่าผมก็จะติดตั้งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยครับ ไปรอดูตอนมันติดตั้งเสร็จนะครับเอาละครับ ตอนนี้โปรแกรมเราก็โหลดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ เราก็กดเปิดเลยนะครับ เมื่อเปิดมันจะพาเรามาหน้าอย่างนี้นะครับอ่ะมันจะบอกว่าให้เราเนี่ยลองสมัครแบบพวกโปรดูไหม อันนี้เราไม่ได้ต้องการสมัครโปรอะไรนะครับ เราก็กดที่ลูกศรเพื่อออกตรงนี้เลยครับ กดออกกลับไปนะครับอ่ะแล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้ครับคำแนะนำต่างๆ นานาครับ เราก็กด next ไปเรื่อยๆครับ next ครับ อันนี้ก็กดอ่า got it นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ grant permission นะครับอ่ากดไปเลยครับ แล้วก็เราก็กดอนุญาตตรงนี้นะครับ ก็คือ อนุญาตเฉพาะขณะใช้แอปนะครับ อนุญาตการบันทึกหน้าจอนะ อันนี้ อันนี้เป็นการบันทึกหน้าจอเหมือนกันก็กดอนุญาตขณะใช้แอปไปครับ แล้วก็สุดท้ายครับ กดอนุญาตขณะกดอนุญาตครับอ่ากดอนุญาตไปนะครับ มันก็จะนำเรามาหน้านี้ครับ พอมาถึงหน้านี้ทำยังไงต่อครับ เรากดคำนี้เลยครับ grant permission อีกทีหนึ่ง แล้วมันก็จะขึ้นคำว่าแสดงทับแอปอื่นนะครับ ทีนี้เราทำยังไงต่อครับ มันก็จะดูแบบอะไรเนี่ย เราก็หาเจ้าแอปตัวนี้ครับ ที่เราลงไปเมื่อกี้ อ่ะเจอแล้วครับ เจอตัวมันแล้ว นี่เราหาเจ้าตัวชื่อแอปให้เจอนะครับ โดยพอเวลาเราลงมาแล้วเนี่ย ชื่อแอปมันจะชื่อว่า Screen Recorder เอช ดี นะครับ กดที่ตัวแอป แล้วเราก็ไปกดที่คำว่าอนุญาตให้แสดงทับแอปอื่นๆนะครับ กดตรงนี้ครับ อ่า เมื่อกดเสร็จแล้วก็ถอยกลับได้เลยครับ นี่ครับ ถอยกลับ อ่าซึ่งในนี้มันก็จะมีเป็นไฟล์วิดีโอที่ผมเคยได้บันทึกอะไรไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่เกี่ยวนะ สิ่งที่สำคัญเลยที่เราต้อง มีและต้องรู้นะครับว่ามันใช้ยังไงก็คือเจ้าตัว เป็น pop-up เล็กๆนะครับ สีฟ้าด้านข้างตรงนี้ เดี๋ยวผมจะดึงมาให้ดูครับ นี่เจ้าตัวนี้ครับ นี่ครับ เจ้าตัวนี้เลยอ่ามันเด้งขึ้นมาแล้วนะครับครับ เราก็จะมาทำความรู้จักกับปุ่มต่างๆก่อนนะครับ โดยปุ่มแรกนะครับ ปุ่มนี้เลยนะครับ อ่าตัวรูปเฟืองนะครับ รูปเฟืองนี้ก็เป็นตั้งค่าต่างๆของกล้องนะครับ ที่จะบันทึกเนาะ ซึ่งเราก็จะตั้งได้ไม่เยอะนะ ก็ปรับความชัดก็ได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ก็คือตาม คุณภาพที่เราได้นะครับ เราไม่ได้สมัครโปรนะครับ ถ้าใครอยากได้ โฟร์ เค ก็สมัครโปรไปนะ อ่ะ แล้วก็ จะมี ตัวต่างๆนะครับ ที่คอยบอกเรานะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากครับ มันไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ตัวที่เป็นรูปคนตรงนี้ เนี่ย มันจะโชว์หน้าเราขึ้นมาได้นะครับ นี่ มันจะสามารถโชว์หน้าเราขึ้นมาอย่างนี้ เห็นไหม ผมเลื่อนไปไหนก็ได้เลยเห็นไหม มีหน้าผมหล่อๆอย่างนี้เลย เพราะว่าผมอยู่คนเดียวนะครับ อ่า เห็นไหม เลื่อนไปไหนก็ได้ และนอกจากนี้นะครับ ยังขยายรูปเป็นสองเท่าได้ด้วยนี่ กด อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ รูปก็จะใหญ่บิ๊กเบิ้มเป็นสองเท่าเลยนะครับ เวลาเราจะ บันทึกนะ เราก็กดตัวนี้ก่อนนะครับ รูปเราก็จะขึ้นมาเนาะ เอาละครับ อ่า เดี๋ยวเราครับ ส่วนปุ่มแดงเนี่ยคือปุ่มกดบันทึกหน้าจอนะครับ ปุ่มสีแดงเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็ มันก็จะมีวิธีการบันทึกอยู่ครับ โดยที่เราจะได้เริ่มบันทึกที่ตัว powerpoint ได้เลยนะครับ เนี่ยเราก็กดออกไปเลยครับ กดด้านล่างเนี่ยครับ ออกไปข้างหน้า ถ้าเรากดออกมาข้างหน้าเราจะเห็นว่าไอ้เจ้าตัวอ่า pop-up ตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับ pop-up ตัวนี้ก็ยังอยู่เนาะ มันก็ยังอยู่ตรงนี้ ทีนี้เนี่ยถ้าเราจะสอนกับ powerpoint ใช่ไหมครับ เราก็เลื่อนไปหาที่ powerpoint ที่เราจะใช้เลย อ่า เดี๋ยวผมจะลองไปที่ powerpoint ของผมดูเนาะ นี่ครับ อ่า นี่ powerpoint ที่ผมได้ทำไว้แล้วนะครับ แล้วทีนี้ครับผมก็กดขึ้นจอใหญ่เลยนะ กดขึ้นจอใหญ่เลย อ่ะ แล้วทีนี้เดี๋ยวผมก็จะลอง อัด powerpoint ดูนะครับ อัด powerpoint ดูโดยการที่ ตั้งค่าอย่างนี้ครับ ตั้งจอที่เห็นหน้าผมอย่างนี้นะครับ ตรงริม ไว้ตรงริมริมตรงไหนก็ได้นะ อ่ะ ไว้ตรงริมตรงนี้ดีกว่านะครับ แต่เมื่อกี้เหมือนที่ผมบอกอะถ้าเราอยากได้หน้าใหญ่ๆเราก็กดเป็นสองคูณสองตัวนี้ไป เห็นไหม หน้าผมก็จะใหญ่ขึ้น แต่ว่าใหญ่ขนาดนี้มันเดี๋ยวมันบัง point ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยค่าการตั้งค่าที่เหมาะสมก็น่าจะเป็น ประมาณเล็กๆแบบนี้ครับ ให้เราเห็นหน้าเราก็เพียงพอแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราลอง ไปอัดบันทึกเป็น powerpoint กันดูนะครับ ว่ามันจะ บรรยายได้ประมาณไหนนะครับ โดยการที่เราจะกดปุ่มสีแดงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าอัดแล้วมันจะเป็นยังไงครับ เอาละครับ นี่ก็ได้อัดหน้าจอแล้วนะครับ เนี่ยผมเริ่มอัดแล้วเนาะ ก็ตอนนี้ได้อัดหน้าจอแล้วโดยการกดปุ่มสีแดงเมื่อสักครู่นะ มันก็จะนับ สาม สอง หนึ่ง ให้เราแล้วมันก็จะอัดนะครับ อ่ะโอเคครับ เรามาเริ่มกันเลย สมมติวันนี้ผมมาสอนนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็พบกับช่อง Lekker 32 นะครับ วันนี้ก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อ่ะสมมติสอนเสร็จแล้วทำยังไงครับ กดที่ตัวเดิมตรงนี้ครับ แล้วก็กดที่ปุ่มสีฟ้าสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับ อ่า เพื่อที่จะหยุดบันทึกนะครับ แต่ถ้าเราแบบว่าแค่อยากหยุดพักการบันทึกก็กดที่สีฟ้าตัวนี้ที่มีสองขีดตัวนี้ครับ อ่า ตอนนี้กลับมาแล้วครับ บันทึกต่อนะครับ เมื่อกี้กดหยุดพักไปเนาะ แต่ถ้าเราจะกดปิดเลย ทำยังไงครับ กดปิดเลยก็คือกดปุ่มสีฟ้าขาวตรงนี้ที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยครับ กดไปเลยครับ เอาละครับ เมื่อเรากดเสร็จแล้วนะครับ หน้าจอมันก็จะบันทึกเป็นไฟล์มาให้เรานะครับ นี่ครับ เป็นชื่อไฟล์ชื่ออะไรเรียบร้อย เมื่อไฟล์บันทึกเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาขึ้นที่หน้าตรงนี้นะครับ เราก็จะสามารถเปิดดูได้นี่ เปิดกับตัวเล่นอะไรก็ได้นะ ลองเช็คดูนะครับ เอาละครับ นี่ก็ได้อัดหน้าจอแล้วนะครับ เนี่ยผมเริ่มอัดแล้วเนาะ อ่ะ เห็นไหมครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับการอัดวิดีโอให้เสร็จนะครับ เราก็จะได้วิดีโอแล้วทีนี้เราก็เอาไปตัดต่อหรือว่าเอาไปลงคลิปอะไรก็ได้นะครับ ที่เราอยากจะลงนะครับ แล้วก็ปัญหาจะมีอีกอย่างหนึ่งครับ เวลาเราออกออกจากตัวโปรแกรมอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือนี่ผมออกมาจากตัวโปรแกรมแล้ว แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ ไอ้ pop-up เนี่ยมันยังอยู่เลย ไอ้ตัว pop-up เนี่ย อาจจะเป็นปัญหาของทุกคนได้นะครับ ทีนี้ทำยังไงครับให้ตัว pop-up นี่มันหายไป pop-up สีฟ้าๆนี่นะ วิธีก็คือกดค้างที่ตัวมันครับ แล้วก็ลากครับ มันจะขึ้น มันจะขึ้นเครื่องหมายกากบาทสีฟ้าตรงนี้ ให้เราลากไปไอตัว pop-up เนี่ยไปวางตรงนี้ มันก็จะปิดไปเองโดยอัตโนมัติครับ ก็จบนะครับสำหรับการทำคลิปเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ